สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีมีนและลัคนามีนนะครับ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาเริ่มต้นกัน ด้วยคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรเดินหน้าแล้วจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะครับ จะส่งผลอย่างไรกับคนราศีมีนและลัคนามีนบ้างนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับคน ราศีมีนเพราะเป็นดาวประจำตัวด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นนะครับ ใกล้ๆจะได้เห็นภาพชัดๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะเรามาดูกันเลย ตอน ก่อนอื่นนะครับ ดูสีแดง ตัวหนังสือสีแดงคือลอลิงแม่นอากาศหมายถึงลัคนาจุดกำเนิดของเราคือตัวตนของเรา หรือราศีเกิดของเรานั่นเองใช้ตัวเดียวกันได้นะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวของคุณเองนะครับ เดินหน้าแล้วจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งขอเอ่ยย้อนกลับไปนิดนึงตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้มาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรกุมกับดาวเสาร์เป็นคู่ขัดแย้งหรือเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของดวงชะตาดวงโลก ดวงเมืองไทยและดวงชะตาของคนทุกคนทั้ง สิบสอง ราศีรวมทั้งคนราศีมีนและลัคนามีนด้วยนะครับ ทีนี้ดาวประจำตัวเดินหน้าแล้วเข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน หกสี่ นั่นเองเนาะ จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ไม่ได้แปลว่าอ๋อเข้าแปดปุ๊บได้ทันทีไม่ใช่นะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีดวงนี้เข้าสู่เขตราศีกุมศูนย์องศาเท่านั้นเองไม่มีกำลังครับ ต้องรอผมไปถอด อ่า การเดินทางของดาวพฤหัสบดีแล้วหนึ่งองศาของดาวพฤหัสบดีใช้เวลา สิบสอง วันประมาณ อีก สอง วัน สาม วันก็จะ ครึ่งเดือน ดังนั้นเนี่ย วันที่ สามสิบ นี่คือชาร์ตชาร์ตดวงชะตาวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ แปลว่าเขาเดินหน้าได้หนึ่งองศาแล้วครับ ประมาณนะ หนึ่งองศากว่าๆ ก็แปลว่าโอเคเริ่มได้รับผลที่ดีแล้ว แต่ยังอ่อนกำลังอยู่นะครับ ต้องรอซึมซับไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะทำให้ซึมซับราศีกุมเนี่ย ก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ถามว่ามันดีตรงไหนในเมื่อตนุวินาศ ราศีกุมเป็นภพวินาศของคนราศีมีนนะครับ ถามว่ามันดีตรงไหน อ่ะหนึ่งละ มันดีคือเดินหน้า เดินหน้า เอาแล้วเดินหน้าดียังไง ดีหมายความว่าทุกอย่างดาวพฤหัสบดีหมายถึงดาวทุกดวงนะครับ ถ้าเดินถอยหลังเนี่ยแปลว่าทุกอย่างจะยืดยาวออกไป สิ่งที่ควรจะได้กับถูกผัดถูกเลื่อน สิ่งที่ควรจะได้ยาวนานกว่าปกติ นะครับก็อย่างเช่น เราเอาง่ายๆเลยเห็นชัดๆสั่งของออนไลน์ เวลาจะได้ปุ๊บอ่ะถูกผัดเลื่อนออกไปแทนที่จะได้วันนี้กลับไปว่า มีเหตุสุดวิสัยทำให้ต้องเลื่อนการ ขนส่งทำให้เราได้รับผลวันถัดไปหรือวันอีกสองวันแล้วแต่ครับประมาณนี้ คือเขาไม่ได้กำหนดว่าวันกี่วันนะแต่หมายถึงถูกผัดเลื่อนออกไปก่อนคนสอบ อ่ะจะรู้ประกาศผลวันนี้แต่กลับเป็นว่ามีอุบัติเหตุอืมก็ต้องเลื่อนออกไป ยังไม่มีกำหนดอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นลักษณะนี้นี่คือดาวที่ถอยหลังจะเป็นแบบนี้เหมือนกับมันกำลังจะเข้าเส้นชัยแต่มันถูกดึงไว้อะครับหรือถูก ลังไว้อะมันไม่สามารถเข้าเส้นชัยได้สักทีอะไรประมาณนี้อันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังเนาะไปต่อยอดกับคำพยากรณ์เอาเองเนาะประมาณนี้ครับก็หมายความว่าสิ่งที่ได้เนี่ยมันต้องรอคอยอะไรประมาณนี้ แล้วสอง ดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งเนี้ย กุมกับดาวเสาร์คู่พระคู่โจร ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งความยึดมั่นถือมั่นในอุดมการณ์ที่เป็นคุณธรรมจริยธรรม ความดีงามหมายถึงพระสงฆ์องค์เจ้านั่นแหละนะครับดาวเสาร์เป็นดาวแห่งโจร หมายถึง ไม่มีคุณธรรมไม่ได้หมายความว่าเขาเขาผิดอะไรมากมายนะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงรวมถึงโจรอย่างเดียวแต่หมายถึงรวมถึงอะไรที่เขาไม่ได้เคร่งอะครับไม่ได้เคร่งในศาสนาไม่ได้เคร่งในศีลธรรมมากมายกินตามน้ำแต่อันหนึ่งที่ยึดมั่นจริงๆคือผิดไม่ได้เลยอะจะต้องศีลห้าเท่านั้นศีลห้าห้ามแตกอะแต่อันนี้คืออ่ะแตกบ้างบางข้อก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับอืมนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าคู่ขัดแย้งหมายถึงการขัดแย้งกันในอะไรโชคลาภลาภะแปลว่าอะไร สิ่งที่ได้มาหรือสิ่งที่คาดฝันคาดหวังไว้อะไม่ได้ตามคาด มันจะมีการขัดแย้งกันหรือได้มาแล้วขัดแย้งกันก็มีอย่างเช่น มี มีสิ่งที่ได้มาแล้วแย่งกันนะครับเหมือนกับแบบฉันก็อยากได้เธอก็อยากได้อะแย่งกันตบตีกันอย่างเงี้ยครับก็มีอย่างเช่นอ่าเราเห็นละครหลายๆเรื่องนะที่นางเอกกับตัวอิจฉาเนี่ยเดินเข้าร้านพร้อมกันแล้วไปชี้เอากระเป๋าใบเดียวกันน่ะแล้วมันแย่งกันตบตีกันที่จะเอาใบนั้นน่ะอะไรประมาณนี้ครับนั่นแหละมันเป็นกรณีคล้ายๆแบบนั้นไม่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดเจอ ขอโทษครับไม่ได้หมายถึงจะเจอเหตุการณ์นี้ทั้งหมดนะแต่หมายความว่า ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆว่ามันอาจจะมีการขัดแย้งในบางเรื่องที่เกี่ยวกับโชคลาภหรือบางคนเนี่ยถูกหวยรวยเบอร์ ได้รางวัลมาไม่รู้แหละรางวัลที่เท่าไหร่สมมติ แล้วเผอิญว่าไปขึ้นเงินมาปุ๊บมีคนมาขอส่วนแบ่ง เออแบบคือเป็นพี่น้องกันเป็นญาติกันอ๋อรู้ข่าวว่าได้รางวัลที่หนึ่งเหรอแบ่งให้หน่อยสิหรืออย่างงู้นอย่างนี้คือบางทีก็ชักแม่น้ำทั้งห้ามาว่ามีบุญคุณแต่ปางก่อนชาติปางก่อนเนี่ยนะครับก็มาขอส่วนแบ่งเออเหมือนอะไรก็ไม่รู้ขอส่วนบุญนั่นแหละนะครับประมาณนั้นเนี่ยมันก็เลยหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกด้อย คุณจะได้อะไรที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ไม่มีนะครับมันเกิดการขัดแย้งอาจจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจะมีการขัดแย้งกันก่อนอะไรแบบนี้ครับมันก็เลยแบบอืมเนาะอิลุคุกคักแบบนี้นั่นแหละคือข้อเสียของที่การ อยู่ตำแหน่งนี้แต่ถ้าอยู่ในวินาศเนี่ยมันหมายถึงตัวเราไม่ต้องไปปบ สู้มือปบรบกับใครแล้วเวลามันก็ไม่ได้ยืดยาวอะไร เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นทันตาเห็นทันทันทีณขณะนั้นไปเลยทุกอย่างมันก็จบอะไรแบบนี้แต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับภพวินาศมันไม่ได้เป็นภพที่ดี แต่มันมีข้อดีอยู่อยู่ที่ว่าเราเข้าลักษณะไหนถ้าเราเข้าลักษณะของภพวินาศแล้วเนี่ยก็จะได้รับผลที่ดีแต่ถ้าเราทำในลักษณะของภพเรือนอื่นที่ละเว้นวินาศแต่ดันไปตกวินาศเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะเสียในสิ่งนั้นแทนนะครับฟังดูย้อนแย้งเนาะ คือหมายความว่า วินาศหมายถึงอะไร การสิ้นสุดการพังทลายการแตกสลายนี่คือข้อเสียข้อดีคือการละทิ้งและละวางปล่อยวางปลงนี่คือข้อดีก็หมายความว่า อะไรมันจะเสียก็ช่างให้มันเสียไปเถอะซื้อใหม่ เราคิดแค่ว่าเออช่างมันเถอะซื้อใหม่ เนี่ยจบแล้วหมายความว่าเราจะไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับสิ่งนั้นเลยอย่างเช่น เอ่อ เราซื้อ ปากกามาด้ามหนึ่งโอ้ยราคาแพงมากเลยพันกว่าบาท ปากกาอะไรก็ไม่รู้พันกว่าบาทซื้อมาห้าบาทสิบบาทก็มีใช่ไหมครับแต่พอซื้อมาพันกว่าบาทเนี่ยแต่มันมันเผอิญว่ามีน้องยืมไปไปไปเขียนไปอะไรเงี้ยแล้วทำตกอ่ะปรากฏว่าหมึกไม่ออกอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามันเสียไปเลยอ่ะเราก็ต้องซื้อใหม่ แต่ทำใจได้ว่าเออช่างมันเถอะซื้อใหม่ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยของมันเสียไปแล้วคือบางคนบางคนน่ะ ก็จะคิดแบบนี้แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดได้อย่างนี้ครับอย่างตัวผมยังไม่มีทางคือหมายถึงว่าแบบโหคือเป็นคนที่หวงของมากเป็นคนที่รักของมากถ้าเผื่อของที่เราชอบจริงๆเราซื้อมาโดยเฉพาะแพงเนี่ย ปล่อยไม่ได้เลยนะดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรื่องแหละอะไรแบบนี้ครับเอออันนี้ก็คือข้อเสียของตัวผมเหมือนกันดังนั้นเนี่ยคนทุกคนเนี่ยบางคนปล่อยวางได้ก็แปลว่าจบไงก็แปลว่าไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรภพวินาศก็ไม่ทำร้ายคุณแต่ถ้าคุณยอมไม่ได้ภพวินาศจะทำร้ายคุณก็คือความเครียดความกดดันหมายถึง สิ่งที่มันจะต้องพังทลายก็คืออาจจะมีการแตกหักนะครับกับน้องไปเลยหรืออาจจะแบบอะไรแบบนี้ไม่กินเส้นกันไปเลยอะไรแบบนี้มันแล้วแต่เรื่องครับมันจะเป็นอะไรเพราะมันจะต้องมีการโคจรของดวงดาวต่างๆเนี่ยมาทำมุมกับดาวดวงนี้ด้วยนะครับดาวประจำตัวเนี่ยดังนั้นเนี่ยเรื่องก็จะแตกออกเป็นหลายๆรูปแบบเลยเป็นหลายร้อยรูปแบบเลยดังนั้นคนที่เกิดในราศีเดียวกันหรือลัคนาเดียวกันก็อย่าตกใจว่าที่ผมพยากรณ์ทุกอย่างจะต้องเป็นคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่คุณเรื่องนั้นจะต้องเกิดกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่มันแล้วแต่ว่าเราเลือกเหตุการณ์ใดนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะสิบสองราศีเนี่ยมันทายได้แค่เนี้ย จะให้ทายเป็นร้อยเรื่องพันอย่างมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับมันนึกไม่ออกเพราะคุณไม่ได้ถามคำถามมาถ้าคุณถามคำถามมาเนี่ยมันจับลงได้หมดนั่นแหละนะครับมันตอบได้หมดทุกคำถามแต่แค่ว่า มันไม่มีคำถามไงอืมผมก็นึกไม่ออกว่าจะต้องพูดอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เนาะเพราะมันไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวประมาณนี้ทีนี้ เรามาดูกันบ้างว่าดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพวินาศจะหมายถึงอะไรบ้างนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในภพวินาศหมายถึงคุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเพราะเดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่ง นายกก็ประกาศแล้วว่าจะ มีการเปิดประเทศให้สามารถเดินผ่านข้ามแดนกันได้ด้วยการที่แบบไม่ต้องกักตัวแล้วดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่ามีสิทธิ์ที่คุณจะไปต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศได้เช่นเดียวกัน มีเกณฑ์การที่จะแบบ ถามว่าจะไปต่างไปอยู่ต่างถิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็ไม่แน่เพราะว่าดาวพุธปีนี้ได้ตำแหน่งโลกาวินาศ มันก็มีสิทธิ์ได้ทั้งสองรูปแบบหนึ่งคือ อ่ารำคาญกับไอ้คนรอบข้างที่ทำทำเรื่องให้เราเนี่ยหรืออ่าสังคมดาวพุธเป็นดาวสังคม หมายถึงการปฏิสัมพันธ์นะครับปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยลำแบบ ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วกับคนรอบข้างเนี่ยเบื่ออยากออกจากจุดนี้ก็ไปต่างถิ่นต่างแดนเป็นตั้งรกรากใหม่เลยก็ได้หรือบางคนเนี่ย พอย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนแล้วเนี่ยเจอปัญหาอีก กับคนบางกับคนต่างถิ่น เพราะมันเข้ากันไม่ได้ไงเพราะการสื่อสารมันขัดแย้งไงเกิดการเครียดการกดดันเกิดขึ้นกับการสื่อสารอย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่าก็ต้องย้ายกลับมาประเทศเราเหมือนเดิมก็ได้มันมีลักษณะสองลักษณะคือมันมันแล้วแต่เราเลือกอะครับมันจะบอกไม่ได้เลยเพราะว่าแล้วแต่เราจะแปลว่ามันแปลว่าอะไรหรือการคุยกันว่ามันจะหมายถึงอะไรเพราะอย่าลืมว่าผมไม่สามารถรู้ได้ทุกเรื่องเพราะมันคือวิชามันคือสถิติถ้ามันนอกจากสถิติผมก็ไม่ทราบเพราะผมไม่ได้มีทางในนะครับคือนักพยากรณ์ไม่มีทางไหนไม่สามารถรู้ได้ว่าอันเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องเกิดอันเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แค่ว่ามีเกณฑ์แบบนี้แบบนี้เท่านั้นเองมันอาจจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้อย่าซีเรียสกับการดูดวงนะครับแต่มันเป็นแค่เหตุผลมาสนับสนุนความคิดของคุณเท่านั้นเองว่า คุณคิดแบบนี้แต่ผลมันเป็นแบบเนี้ยคุณจะเชื่อก็ได้คุณจะไม่เชื่อก็ได้คุณจะทำก็ได้คุณจะไม่ทำก็ได้แต่ทุกอย่างคุณเลือกแล้วคุณต้องรับผลแห่งการกระทำนั้นหรือการเลือกของคุณนั้น อ่าอย่างเช่นนักพยากรณ์ทำนายถูกแล้วแต่คุณบอกคุณไม่เชื่อ คือแบบมันไม่น่ามีเหตุผลแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบเนี้ยอ่ะกลายเป็นว่าคุณก็ทำของคุณไปแต่พอมันล้มเหลวมาปุ๊บคุณจะโทษนักพยากรณ์ไม่ได้นะว่าแบบ เออ คือแต่นักพยากรณ์ก็ถูกแล้วแต่ว่าคุณไม่เลือกเองอะไรแบบเนี้ยก็ต้องโทษตัวเองนะเพราะตัวเองเลือกแบบนั้นเองหรือบางทีนักพยากรณ์อาจจะทำนายผิดก็ได้เพราะว่าเรื่องเนี่ยมันมีเป็นร้อยเป็นเรื่องพันเรื่องเป็นอย่างนะนะครับ คืออยากให้ดูดวงแบบเป็นการคือให้เขาแค่ช่วยตัดสินใจแต่ตัวคุณนะไม่ใช่ไม่ใช่ขอผิดขอโทษครับหมายถึงว่านักพยากรณ์เป็นแค่คนแบบเขาได้ชี้ทางให้เห็นอีกช่องทางหนึ่งถ้าคุณเลือกแบบนี้หรือวิเคราะห์ช่วยอะครับพูดง่ายๆหรือประมาณว่าเป็นที่ปรึกษาถ้าคุณเลือกทางนี้มันเป็นแบบนี้คุณเลือกทางนี้มันเป็นแบบนี้แต่อยู่ที่คุณนั่นแหละครับที่จะเลือกหรือคุณจะเชื่อก็ได้คุณจะไม่เชื่อก็ได้แต่จงจำไว้อย่างหนึ่งว่า ต้องรับผลแห่งการเลือกของคุณเองนะครับเพราะคุณเป็นคนเลือกเพราะนักพยากรณ์ไม่ได้เป็นคนบอกว่าคุณต้องเลือกทางนี้นะเท่านั้นไม่ใช่ครับ จรรยาบรรณของนัก โหราศาสตร์จะไม่ชี้นำใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แค่บอกว่าทางนี้มันเป็นแบบนี้ทางนี้เป็นแบบนี้อ่านอ่านให้ฟังแต่คุณเป็นคนเลือกเองต้องเข้าใจตรงลักษณะนี้นะครับทีนี้ ดาวพฤหัสบดียังมาจากอีกหนึ่งเจ้าเรือนคือกรรมะการงานการกระทำและเวรกรรมในราศีธนูกรรมะวินาศหมายถึง งานหมายถึงการกระทำที่มีการปิดบัง การกระทำที่มีการปิดบัง ลับลวงพรางแต่จำไว้อย่างหนึ่งว่าพอคุณปิดบังเมื่อไหร่เนี่ยคุณคือราศีมีนเนี่ยคนราศีมีนหรือลัคนามีนเป็นคนที่ชอบปิดบังอยู่แล้วเป็นคนไม่ชอบเปิดเผยไม่ชอบคือมีพื้นที่ส่วนตัวคือหมายถึงสันโดษ มีการกระทำที่ปิดบังก็จะทำให้ทุกอย่างเป็นความลับแต่เมื่อความลับเปิดเผยเมื่อไหร่เนี่ย แตก ความลับแตกเมื่อไหร่โอพังทลายทันทีนะครับในสิ่งนั้นมันจะ คือพระวินาศมันหมายถึงการพังทลายไงครับดังนั้นเนี่ยเมื่อความลับที่คุณเก็บไว้มันแตกเมื่อไหร่มันจะพังทลายอย่างวันที่จะเกิดสุริยคราสขึ้นเนี่ย มันจะมีความลับแตกเกิดขึ้นนะครับเพราะพุธหมายถึงการพูดการเจรจาการสื่อสาร ดาวอาทิตย์หมายถึงสิ่งที่มันสว่างดาวราหูเล็งมาเนี่ยเป็นความมืดก็แปลว่าความมืดเนี่ย คือจริงอยู่ว่าดาวอาทิตย์ดับเนี่ยแต่ว่าคุณเคยดูเรื่องกงกรรมไหมครับที่เบลล่านางเอกเนี่ย ไปทำไสยศาสตร์ก็คือทำของใส่แม่ผัวน่ะนะครับเออก็เลยโดน โดนแฉ โดน เปิดเผยชาวบ้านรู้ก็รุมประณามเอาไข่เอาผักเนี่ยตะโกนไล่นะครับตะโกนด่าก็ต้องกลับไปที่ เนาะชุมแสงอะไรของเขานั่นแหละนะครับเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าความลับแตกเนี่ยสุริยคราสจะเป็นตัวเปิด เปิดเผยออกมาดังนั้นเนี่ยปิดบังอะไรไว้เนี่ยกุมความลับให้มันดีนะครับไม่งั้นความลับแตกเมื่อไหร่เนี่ยคือความลับคือความลับต้องให้มันเป็นความลับตลอดไปอย่าไปบอกใครพอบอกใครความลับแตกทันทีนะครับต้องระวังตรงจุดนี้และก็จะมีเกณฑ์การ กรรมวินาศคือการงานการงานที่ไปตกหมายถึงอาจจะต้องไปต่างถิ่นต่างแดน ต่างถิ่นคือหมายถึงต่างจังหวัดที่ไกลๆจากบ้านอย่างเช่น คุณอาจจะต้องไปทำงานชั่วคราวหรือไปย้ายคือเราย้ายตำแหน่ง ไปสู่ตำแหน่งใหม่ที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ได้ไปทำงานต่างประเทศชั่วคราวก็ได้หรือจะถาวรก็ได้ได้ทั้งนั้น เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ก็ได้เปลี่ยนการคือถ้าการงานไปมันก็ต้องเปลี่ยนที่อยู่อะพูดง่ายๆถูกไหมครับและวินาศเนี่ยหมายถึงไกลนะครับไม่ได้หมายถึงใกล้ๆมันไม่ใช่สาชะครับถ้าสาชะคือราศีพฤษภเนาะ อ่ามีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ขออภัย ผมลืมไปว่าดาวพฤหัสบดีในเรือนราหูราหูไปเป็นสหชะหมายถึงอาจจะไปเดินทางใกล้ๆก็ได้เดินทางไกลก็ได้เพราะวินาศก็แปลว่าทางไกลเหมือนกัน แต่ดาวดาวราหูส่วนมากให้คำพยากรณ์ว่าเป็นต่างถิ่นต่างเออขอโทษครับต่างประเทศนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ต่างจังหวัดธรรมดาคือหมายถึง จังหวัด อื่นก็ได้แต่ไกลๆไม่ใช่ใกล้ๆไม่ใช่ว่าอยู่กรุงเทพแล้วแถวปริมณฑลไม่ใช่นะครับคือหมายถึงเป็นเหนือไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยคนกรุงเทพอ่ะ ไปทำงานที่เชียงใหม่ภูเก็ต ขอนแก่นอย่างเงี้ยครับเออมันไม่ใช่ใกล้ๆนะดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของไกลๆเลยทีเดียวเพราะดาวราหูก็เป็นแปลว่าต่างประเทศแต่ถามว่าใกล้ล่ะมีเหมือนกันเพราะว่ามันไปตกสาชาแปลว่าการเดินทางสั้นๆใกล้ๆได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยมีทั้งสองแบบทั้งเดินทางไกลและทางใกล้คำพยากรณ์ผมไม่ได้ไม่ได้แปลผิดนะแต่หมายความว่าผมลืมไปว่าดาวราหูเนี่ยมันไปอยู่ในสาชาด้วยนะครับมันก็เลยได้ทั้งสองรูปแบบแล้วแต่ครับบางคนอาจจะมี มีผลออกมาว่าเป็นทางไกลคนบางคนบอกว่าทางใกล้ก็ได้เนาะเป็นลักษณะสองรูปแบบนี้นะครับ เนี่ยแต่ว่ามันมันมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภอยู่แล้วแต่ต้องรอนิดนึงนะครับถึงจะย้ายที่ย้ายถิ่นหรือจะเป็นการย้ายงานแล้วไปต่างถิ่นเนี่ยก็ดีทั้งนั้นแหละเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นภพลาภวินาศเออขอโทษภพลาภะแล้วได้รับผลที่ดีนะครับ แล้ววินาศมันมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไปต่างถิ่นแล้วได้รับผลที่ดีสองปีครึ่งครับยังไงก็ยังได้อยู่เนาะดังนั้นเนี่ย ก็ ไม่ต้องกังวลมาก ย้ายไปแล้วได้ดีครับย้ายไปแล้วดีขึ้นเนาะแต่อาจจะไม่ถูกใจหน่อยเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนลู่ทางของอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างเพราะคนเราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ยากที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่มีดวงประเภทหนึ่งที่ชอบการเปลี่ยนแปลงก็มีนะครับแล้วแต่คนเนาะประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็คุณต้องเข้าใจก่อนว่าวาสนาลงราศีมีนเนี่ยเกิดราศีมีนก็ตามลัคนามีนก็ตามไปได้ดีถิ่นอื่นคุณจงจำคำนี้ไว้เพราะกรรมะเนี่ยก็เป็นภพเดียวกันกับต่างถิ่นต่างแดนเช่นเดียวกันไอ้ดาวพฤหัสบดีสองเจ้าเรือนเนี่ยยังไงก็เป็นต่างถิ่นครับไม่ว่าจะเป็นธนูก็ตามมีนก็ตามธนูหมายถึง คนยิง ธนูใช่ไหมครับหรือคันธนูที่ยิงศรออกไปแปลว่าไปได้ดีต่างถิ่น ส่วน ราศีมีนเป็นภพวินาศของดวงโลกแปลว่าต่างประเทศต่างถิ่นที่ไกลๆนั่นเองนะครับยังไงก็หมายถึงว่าไปได้ดีต่างถิ่นดีๆนะครับแต่มีบางประเภทที่ดวงติดที่ก็มีนะครับแล้วแต่แต่ส่วนมากไปต่างถิ่นครับราศีมีนเนาะเป็นลักษณะนี้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้วครับตนุวินาศถึงจะอยู่ในภพที่ไม่ดีก็ตามรอวันที่ในเดือนเมษายนปีหน้าครับเดี๋ยวจะทับตรงนี้ ปังที่สุดในรอบสิบสองปีบอกไว้เลยน้ำจิ้มนะครับยังไงอ่ะอดทนรอเดือนเมษายนนะครับปีหน้ายังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ